ปริญ TV
มาแล้ว
ไป
<laughs>
มาขับดีๆด้วยนะ
โอ้โห นี่ หลังเลิกเรียนนะ เด็กมาแว้นกันนะ แต่จริงๆอันนี้เป็นแค่เกมนะคะ จริงๆขี่กันไม่ได้เนาะนี่มาริยา โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ช่วยกันบิดเลยเนี่ย ช่วยกันบิดเลยดูดิ ดูดิ
ได้เดี๋ยวก่อนปีน
ว้าวว้าว โอ้โห ไปตามทางเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย อ๋อ โอ้โห นี่ขี่ผาดโผนหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี่ย อ่ะเธอสองคนมองหน้าป๊ากันหน่อยดิ
หนูไม่ได้หนู
มองไม่ได้นะ มองไม่ได้นะ นะโอ้โห ขาซิ่ง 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 เอออ่าฮะ
ไป
ว้าวอ้าวโหโอ้โห โยกตัวเอ็นเลยอ่ะ
ปิดระวัง
โอ้โห นี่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  ไปตามทางได้เหมือนกันนะเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้โห เธอใช้ท่าเหรอ เทอร์โบ ว้าว มาริยาเป็นผู้ซ้อนนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หยุดหยุดหยุดไป
<laughs> ดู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 
เอาค่ะค่ะ
แซงยัง ตอนนี้ที่อะไรอยู่
ยัง ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
เพราะว่าไม่เห็นมีคนเลย
โอ้โห นี่ขึ้น กระโดด โอ้โห
น่าจะเป็นที่โหลค่ะ
ที่สี่อยู่ที่สี่อยู่
น่าจะเป็นที่โหล
นี่ไงที่สี่
ที่โหลค่ะ
ที่สี่
หนูไปที่โหลค่ะ
ว้า มาบิดด้วยดิ บิดแรงๆ
ไปแล้วใช่ไหม แข่งขันเถอะไปแล้วขับ
มานั่นนั่นนั่น ยังไงยังไง เข้าโค้งแล้ว เข้าโค้งแล้ว บิด โอ้เลี้ยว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 
มันบิดไปบิดมาก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห กระโดดปิ้วโอ้โหกระโดด นี่มอไซค์ แบบรวดเร็วหรือว่ามอไซค์วิบากกันเนี่ย
ว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้อง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
ไปอะทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮึบ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นตัวอะไรแล้วอ่ะ
กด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 มีในโตให้กด เออ พุ่งไปแล้ว เลี้ยว
ฉันจะตกอยู่แล้ว
โอ้โหโยกตัวปิวเลยอ่ะ
จะตกอยู่แล้ว
<laughs> โอ้โห <laughs> บิดกันด้วยนะเธอสองคนบิดกันด้วยนะ นี่ดูขาช่วยกันค้ำยันนะฮะขาช่วยกันค้ำยัน
ขายังไม่ถึงอ่ะ
เอากระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเนิน ปิ้ว โอ้โห กดในโตพุ่ง
จะไปอะไรแล้วเนี่ย
โอ้โห
หยุด
ถึงยัง
ยัง
เอาบิดสิคะบิดสิคะ เอาข้างหน้าถึงแล้วโอเค
เราไปที่อะไรอ่ะ
ได้ที่4ค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไป
ไปอ่ะ
รอบนี้เปลี่ยนคนขี่นะคะเป็นมาริยาลุยเอง
เฮ้ย
บิดเลยโอ้โหมาริยาขาซิ่งเหรอเนี่ยมาริยาขาซิ่ง
ไป
ปินเธอเป็นคนซ้อนเธอก็ต้อง เกาะแน่นๆนะ
บอกทางมาริยา
เออบอกทางบอกทาง
มาริยาเลี้ยวเลี้ยว
เธอเกาะเอวมาริยาสิคะ อย่าไปเกาะตรงแขนนี่เกาะข้างนี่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 เออ เออเออ
จะรอดอยู่แล้ว
จะหล่นก็เอาขาลงมาช่วยค้ำยันดิ อ่านอ่าน โอ้โห รอบนี้มาริยา ต้องบิดบิดให้สุดเลยมาริยาบิดให้สุดเลยบิดค้างไว้เลย มาขาซิ่งขาซิ่ง สองสาวขาซิ่ง โอ้โหนี่ปีนสะพานเลยนะเนี่ย
ไประวัง ระวังตก
นี่นี่
ที่ใช้กดปุ่ม
ปินคอยกดในโตให้กดเลย กดแล้วเป็นไงนี่ในโตพุ่งปูดเลย เหินไหมไม่เหินนะไม่เป็นไรเลี้ยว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 
เอาเหอะดีไหม
โอเค
เราในโตอีกไหม
เดี๋ยว ให้ปล่อยให้สองสาวเขาเล่นเกมสนุกสนุกไปเลยนะคะซิ่งกันก่อนโอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนจบนะครับ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสนุกกันไหมคะสาวๆ
ยังมีอีก
นี่โยกโยกเล่นนะเกมจบไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะโอเคไป บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆกันก่อนค่ะ
ไม่ไป
โอเคบ๊ายบาย
ไม่ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย